สวัสดีครับ ไปเก็บใบทัมมังกัน ต้นทัมมังครับนี่ต้นทัมมัง เดี๋ยวจะมาทำแกง ย่างปลาตะโตนะครับปลาตะโตปลาทะเล ย่างพอสุก พอหอม ให้แห้งสักนิดก็จะดีครับให้มันจะได้เนื้อจะได้แข็ง เป็นแกงโบราณนะครับแกงแบบ หากินยากครับมันสไตล์ใต้ๆเนี่ยเผาใบทัมมังครับนี่ใบทัมมังเผาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตำ ก็ มาหั่นฟักทองครับ เอาฟักทองมาหั่นเป็นชิ้นแบบแกงฟักทองทั่วไปนะครับแบบแกงเป็นแกงกะทินะครับแกงเผ็ดแกงกะทิ ต้นทัมมังจะมีแถวภาคใต้ครับนี่เป็นแกงบ้านๆก็เห็นเมนูมันแปลกๆก็หากินยากก็เลยมาทำให้ดูนะครับ กลิ่นเดียวกับแมงดาเลย ใบทัมมัง ก็เดี๋ยวต้องเอามาเผาไฟเหมือนเราเผาแมงดาทั่วไปนะครับแล้วก็ต้องเหมือนเผาแมงดาเอามาตำน้ำพริกเหมือนกัน ถ้าไม่เผาก็กลิ่นจะไม่ค่อยออก จะได้กลิ่นนิดๆจะเข้ากันครับกับแกงฟักทองกับปลาย่างแล้วแกงปูแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีต้นทัมมังก็ลองทำดูก็ได้ ไม่มีก็ใช้ใบอื่นแทนใบไม่เป็นไรก็ไม่แปลกไม่ผิด มาทดลองทำกันดู เนี่ยครับตำใบทัมมังครับที่เผาไฟแล้วตำใบทัมมังก็ ตำหยาบๆก็ได้ครับแหลกมั่งไม่แหลกมั่งก็แล้วแต่เพราะเราจะเอากลิ่นของใบทัมมังมาเป็นกลิ่น นำของแกงชนิดนี้ ตำเสร็จแล้ว นำไปพักไว้ก่อนนะครับ โขลกพอ หยาบๆก็ได้ครับแล้วแต่อันนี้ผมใช้ใบสดก็ไปเผาไฟเอาแป๊บเดียว เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมากครับมีน้ำพริก แกงแดงก็น้ำพริกแกงเผ็ดทั่วไปแล้วก็กะทิเกลือน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสแค่นั้นนะครับไม่มีอะไร เนี่ยครับเราก็มาเริ่มตั้งกะทิเคี่ยวกะทิแตกมันก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปเลย ใส่เสร็จก็ใส่ฟักทองใส่อะไรลงไปแล้วก็ปรุงรส ผัดน้ำพริกแกงให้หอมซะก่อนนะครับผัดน้ำพริกแกงซะก่อนมีเกลือมี กะปิ เนี่ยเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะขยี้ขยี้ให้ดี ผัดแล้วก็เดี๋ยวก็พอได้ที่ก็พอหอมดีก็เอา นั่นใส่เลยใส่ ฟักทองลงไปเลยเพราะว่าสุกช้านิดนึง นะครับมันดีจังมะพร้าวผม ใช้หัวกะทิล้วนๆนะครับผมไม่ค่อยใช้หางแกงผมเคี่ยวเพราะว่ามะพร้าวทางใต้เนี่ยไม่ค่อยมันเหมือนทางภาคกลาง ก็เลยใช้หัวแต่ก็ถ้าดูมันแบบนี้ก็เพิ่มหางเพิ่มน้ำได้นิดๆนะครับเพิ่มหางกะทิหรือว่าจะเป็นน้ำก็ได้ครับถ้ามาเข้ามันเยอะเกินไป เคี่ยวให้เดือดก็ ใส่ฟักทองเลยครับ ผมใช้ปลาเนื้อปลาย่างนะครับแกะแล้วก็มาใส่ เนี่ยครับใส่ฟักทองลงไปก็เดี๋ยวก็ปรุงรสเลยน้ำปลาน้ำตาลเกลือ ชูรส ไม่มีอะไรมากผมส่วนมากใส่ชูรสนิดหน่อยแต่ว่าผมก็จะใส่ ผงฟ้าไทยเป็นหลักครับ แทนน้ำซุป แต่จริงๆแกงบ้านๆเขาไม่ใส่อะไรหรอกพูดถึงแต่ว่า สมัยนี้ ติดไปซะแล้ว เนี่ยครับก็ ทำลองทำดูเนี่ยใส่ ใบทัมมังที่เราตำแล้วก็ใส่ลงไปครับ เราใส่เพื่อจะเอากลิ่นเขา เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลใส่ปลาย่างตอนท้ายนะครับปลาย่างใส่ตอนท้ายเลยแล้วก็ยกให้ฟักทองสุกซะก่อนถ้าปลาย่างเขาสุกอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่ไปนานจะเละ เนี่ยครับก็ เดี๋ยวเรามาปรุงรสใส่น้ำปลาน้ำตาล ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปผมแล้วก็สงสารผมบ้างช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนบางพานหน่อยหนึ่งครับ ผมก็ตั้งใจทำคลิปมา ให้ทุกคนดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นการเรียนรู้เป็นบางทีก็อาจจะเป็นฟื้นฟูอาหาร เก่าๆบ้างซึ่งมันหายไปบ้างแล้วครับผมก็พยายามทำ วันก่อนทำ อาหารที่ว่าเมนูที่มันหายไปก็ไปโดนลิขสิทธิ์ตั้งหงายท้องเลย แก้แทบตาย โอเคครับมาเริ่มปรุงกันมีเกลือมีน้ำปลาน้ำตาลขาดอะไรปรุงให้นั่นครับเมนูโบราณเราไม่นั่นมากลิ้นใครลิ้นมันเลยครับ เค็มนำหวานนิดๆนะครับ อย่าเยอะเกินไปเพราะมันมันกะทิอย่าไปใส่น้ำตาลมากมายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหวานเกินก็จะลำบาก เอาตามชอบเลยนะครับใส่ปลาย่างตอนท้ายก็จบเลยครับเนี่ยเสร็จแล้ว ท้ายคลิปแล้วครับผมขอฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม จะได้นำเสนออาหารเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆบางเด็กรุ่นใหม่ได้ทำต่อไปนะครับ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย